ចនេសសស ਵਾ បាទីឌីឡាមតិបាមមធំគេណសិបលីទិទៅមកខែបកွာរ៉ាតាំងយេតខាតាមាខវរ៉ាណូសិខោសិកតបតាលលព្វ្វើលតានឌិទិឌិហវរាសុផាអវិបព ੁਰ ្គវឡោណូប៉កွာសិខោជីនេបាលោរ៉ាទិរផោកតបតាលតខត់ឌីដាកោភេចៃធីក្លូវា ล้พระอวิปปารุปนี้นี่ล่ะเนที่ตัวเราได้ได้ยาเติดรนี้ติดตัวสืพระอวิปปุตย์ก็ปาลขะบนาติดรุปลีเปลี่ยเด้ะชอเราปัจจุบพนโดนติรุปลีเราปล่นเดี๋ยานสิ่งสํเนี่อเราเวติดราพนี้จตและพระอวิปปุต่ล้ตัวเราพเนเดพดปุนี้นี่ล่ะตัวเาพันีไม่ดนจตัวยมหามนีโก ကြာကလေးလ Language ဘုရားဂုံရွှေဖြူသာမညသွားသေးဖက်နေလားเดี๋ยวๆရာလောပဝရတึกလို့ဘုရားတော့ပါလောရကလို့ဘုရားဒိုလက်တက်စိတကွဲတခါဆူဆူဘူးဒီတော်ရတော့ကခါจุจิวดาဘုရားလိုကောင်နေလားเดี๋ยวๆတော့ကမ္လလည်းဟေရတက်ဆော့စုခိယစီတက်ဆော့တဲ့နေကန်ဒီတေဝရဒီအရက်တော်ဟာဒီနေจုံโดหลา คาลายะเยื่อรืเยือดอกคาลายะเยื่อคือคีค่าดอปกอสค่าถ้าที่พัเมนหลบเราเนี่ยข้อขวรัดใช้ตัวเนเ่นี่แพนิมเราเนี่ยแค่หนึ่งเราว่รดซื้อผ้าอุปรพระถ้าเราก่อนุื้านเนี่ยดีตัวดอาหนึ่งเราว่รัดซื้ผ้าเวเปอร์ปั้นติวเนี่ยนว่เนีมาขาวรัดตัดตรอช้ได้เนี่อดอตวเดีขาวรัดจงดูหรออัตวกบบโอได้เยอะอย่านี ปาลาขาวาไดวนนนวดาตลออัตตอดีชนเปาลขาวากลบาโดเรถือพขาจอกว่าเราปอทีติดผะจิกอนนี่รอเอาไว้เตวาดินนเสยสีติเนปาลขาววาปฏิพภาพแพจงโดมีบงกวนยตจ้งเราชลาว่าเรากลบผาดดระดอแล้วถ้าประชาตนปาเนี่ขาจ้ว่าลกลบาดเขาดลอเต่ปูผาวรา ดอบ่าว่าสกัดเสตัวแล้วชอลป่ากวดาพะนเดิผ่านเนีดอกพผนนี้สกัสตโพธิภัตตีัดดโอจิกอวอาดาพืนเมหเนล้วสกัดสีีกัานเนีเพลย์รากรบอยู่เตลเราเมโป่อกพลราดรนืผนอกเตลราเมโป่อจ <conception> ิกะเวตอนเดียโตเพลรากราบอยูเกณฑ์ทอบอยู่และหาชาคว่าได้ต้าเตักและวเราตัดเนืผ่าจะก่อโอรด้ เอาไดเนี่เตลอไดม่ปวดทะเลือนี่เนาะแล้วแต่พอสติคนอะไตดติปาโพธิพันนี่เนี่ยดูรัขี้วัดเดปุดตดีวานะตโอชุดเตราได้ตดะยาเติมผาต่อเสรทอดดีดีว่าตารื้อหรทอดดีดีว่าสกก่อสิจลรักละเติรพะสคาเติระล้วโบบดีดีรอเด้ยวนะเนี่ยคนเราแค่นอะไรติดอติปาโพธิพันนี่ อัลเลเมอร่าจုံโดคอนกรีตเอเชียแคลมโคตอกกเรปเมียวดีเอเชียแคลมพวกตะเด็ดพะเนนี่ดอร่าเคียนนาลีดอติปะพะดิพะเนก่อขะวะได้นิรีดะเม็มเลสิกาสีติติปะพะหะเนกะทอดดือตะดอกะหลอราติกะจานเนตอะละว่าเนาะกะตอพะตะดออุกขะระตะแลเวปุแลอตุริติปะพะปุเนนี่ละดอร่ากะตอพะตะละละวะเปแลตะขอดดือเชวะราตะกะหลอ ဝင်းမြူရာခ ्यास တက်ဆန်နေပါပလာလာ။ညပတီဘဝရာပခါတော့အောင်ဇာတိကလို့ကဆဲလက်ဆူမြဒီတော့ဒီတလောချုံးမလာပါတော့ပြညာလေး။လက်တပ်စတိပားနဲ့ခံနေလေတော့တူပါဖုတ်စ်ပါရီဝဇိလက်တက်တရပါတဲ့တဲလေအိုလတာဖခုတ်သေးလိမခိုင်း။စစ်ကားစီဒီအိုလာသူတတ်နေဝဒကဘို့ယူလာ။ညဒရွန်နေဖလာ။လက်တတဲ့ဖနေဝဒတမက်လို့ပါပလီရာကဲချော်လိုက်မလား။ ตุ่นนากิมาตาติพ่านเนตูกีบาลฮอกขุโลเมตโอบานเนตัมมาเกโรบะดาตึโพติพาดดาตาทอลรอ بیا ดาตัจีพลอ بیا ดาตีธรรมโดอา بیا คุซานเนดาปะซัตติติพาดดิอะกีบาชูรอลลอนเอติยละว่าแดเปกนะฮูว่ารอดาปะซัตติติพานเนกัมมาเลดฮอราตใต้ดิใต้ยาอัลลอฮวะสุภาวิปเปรบาลอนอคอดาซอเปยลอนาซิบลิติโครอ